สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ชูพลังซอฟต์พาวเวอร์ ต่อยอดความสำเร็จเที่ยวโบราณสถานยามราตรี ขยายเวลาไปถึงเมษายนนี้ค่ะ นายพนมบุตรจันทราโชติ อธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า ตามที่นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มอบหมายให้กรมศิลปากร จัดโครงการราตรีนี้ที่วัดชัยวัฒนาราม เปิดให้ประชาชนแต่งกายชุดไทย เข้าชมโบราณสถานยามค่ำคืน ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อตอบสนองนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล โครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ให้กับชุมชน ทั้งร้านให้เช่าชุดไทย ร้านอาหาร และที่พักในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันเสาร์วันอาทิตย์ มีเงินหมุนเวียนจากการเช่าชุดไทยไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด แสนบาท รายได้ค่าเข้าชมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มากกว่า สอง ล้านบาท จากการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมช่วงปลายปีที่ผ่านมา ตัวแทนผู้ประกอบการร้านให้เช่าชุดไทยได้เข้าพบ และขอให้ขยายเวลาโครงการดังกล่าว เนื่องจากมีรายได้มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว อีกทั้งร้านอาหารต่างๆก็ประสงค์ให้ดำเนินกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจึงสั่งการให้กรมศิลปากร ขยายเวลาโครงการไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องาน ยามค่ำอยุธยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยุธยาซันดาว สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งนอกจากวัดชัยวัฒนารามแล้ว ยังขยายเวลาเปิดให้เข้าชมวัดราชบูรณะเพิ่มอีกแห่งด้วย อธิบดีกรมศิลปากรกล่าวเพิ่มเติมว่า ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น จะขยายเวลาเข้าชมพระราชวังจันทร์เกษม โบราณสถานสำคัญ อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชในสมัยกรุงศรีอยุธยา ช่วงค่ำคืน ทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สำหรับโบราณสถานแห่งอื่นๆ เช่น อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จะพิจารณาเรื่องการขยายเวลาเปิดให้เข้าชมในยามค่ำคืน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต่อไป